สวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับ พา เอฟ ซี มารับชมต้นพันธุ์แต่ละตน เอฟ ซี เฮาว่าเพิ่นทักมาถามว่าเป็นหยังคือคือเงียบแต่น้ออย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกันเด้อซั่นเพิ่นว่าเพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายบ่ได้ไปไสครับทำงานอยู่คือเก่าทำแบบใดว่าติครับก็คือออกมาดูแลตัดแต่งต้นพันธุ์สวนไผ่อยู่สบายก็ฟ้าวอยู่คือกันอยากดึงต้นพันธุ์ให้มันแล้วแต่ว่าสาเหตุที่เงียบไปก็คือมันเป็นงานหน้าเดียวที่เก็บหน่อไม้ออกแล้วก็เผาเก็บหน่อไม้ออกแล้วก็เผาก็เลยบ่ได้อัปคลิปให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชมเพราะว่ามันเป็นเวียกหน้าเดียวเฮ็ดแบบเดิมๆเฮ็ดแบบซ้ำๆก็เฮ็ดไปแบบนั้นครับก็เลยบ่มีโอกาสบ่มีเวลาถ้าเฮ็ดไปก็เป็นคลิปเก่าเฮ็ดคือเก่านั่นแหละครับ เอฟ ซี วิธีแพ็คถุงวิธีเผาวิธีอันจัดเก็บหน่อไม้ถุงก็มีเวลาว่างแหน่ก็เลยพา เอฟ ซี มาย่างรับชมต้นพันธุ์แล้วก็อัปเดตอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งกับบรรยากาศลมพัดปลายไผ่วีวีลมแห้งแห้งครับ เอฟ ซี สองคืนแล้วลมแห้งเบิ่งเงานี่ดูต้นพันธุ์เงานี่งามบอกเลยครับว่างามแท้แน่นอนปีนี้คาดว่าน่าจะออเดอร์เต็มแล้วครับ เอฟ ซี ครับออเดอร์อ่าจองต้นพันธุ์ออเดอร์จองต้นพันธุ์น่าคิดว่าน่าจะเต็มแล้วเต็มแล้วก็ก็คือกลไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบออเดอร์ที่เพิ่นจองสำหรับปีหกสิบปีนี้หกเจ็ดได้เนาะแม่นบ่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือจองปีนี้เฮาก็สิเริ่มขุดไปกับประมาณน่าจะประมาณเดือนคาดว่าครับ เอฟ ซี คาดว่าน่าจะประมาณเดือนเดือนปลายปลายตุลาหรือว่ากลางตุลาอิหยังก็ว่าประมาณนี้แหละเดี๋ยวขอให้ข้ามเดือนนี้ไปอีกเดือนหนึ่งก่อนเพราะว่าลักษณะที่ที่ที่เฮาว่านั่นก็คือค่อนข้างที่สิสมบูรณ์อยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้วเพราะว่ารอรอให้เพิ่นให้มนมนให้สีมนมนตรงนี้จางหายไปจักหน่อยนึงที่เหลือก็คิดว่าน่าจะได้ต้นพันธุ์งามรับประกันเลยครับรอบรอบรอบปีนี้คือคัดเต็มที่คัดดีกว่าเก่าอีกแห่งคัดแห่งแห่งคัดแห่งงามแล้วก็คัดต้นพันธุ์ที่งามๆให้ เอฟ ซี เฮาสำหรับคิว อ่าคิวหนึ่งคิวสองคิวสามคิวสี่ อ่าต้นพันธุ์เฮาได้ประมาณเท่าใดเฮาสิแจ้ง แจ้งเป็นล็อกล็อกๆแล้วก็แจ้งเป็นรอบๆครับ เอฟ ซี เฮาสิสิแจ้งไป อ่า แจ้งประกาศทางฟีดข่าวอยู่ทาง Facebook ให้ เอฟ ซี เฮาได้รับทราบกันคนสำหรับ เอฟ ซี ที่จองต้นพันธุ์ไว้ ว่าคิวหนึ่งคิวสองเป็นจั่งใด พร้อมไปหรือว่าจั่งใดเพราะว่าสิเริ่มขุดแล้วเด้อสวนไผ่อยู่สบายก็สิแจ้ง แจ้ง เอฟ ซี เฮา ส่วนคนใดที่ว่ายัง ยังบ่ทันพร้อม ยังบ่ทันพร้อมดอกเด้ข่อยนั่นก่อนสวนไผ่อยู่สบายก็สิเลื่อน เลื่อนไปให้คนที่พร้อมก่อน แต่ว่าถ้าถ้าได้เลื่อนไปแล้วก็สิ ก็สิยาว คือทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือเวลาเราจำกัดครับ เอฟ ซี เวลาเราจำกัดเราก็เลย ต้องเล็งเล็งกลออกไป เพราะว่าจักหน่อยเราก็สิเฮ็ดหน่อนอกฤดูแล้ว คนใดที่พร้อมก่อนรับก่อนเลย แต่คิวคิวที่เราลงไว้นั่น ก็คือลงคิวไว้สำหรับคนที่จอง แล้วที่นี่จองแล้วคนที่พร้อมเราก็สิโยกให้ก่อนเลย คนไหนที่พร้อมเราก็ยกให้ก่อน อ่าย่องไปย้อนอันยกไปยกไปแล้วก็ ขีดขาไว้สำหรับเราคนที่เราส่งส่งส่งไว้แล้วเราก็ ขีดคอมไว้ นี่ครับ กิจวัตรประจำวันของคุณยายแล้วก็สวนไผ่อยู่สบายเรา ออกมา ทำงานแบบนี้คือดูแลแล้วก็รักษาต้นพันธุ์ บ่แม่นว่าปีหนึ่ง บ่แม่นว่าสิได้ไปง่ายๆครับ เอฟ ซี ครับ ต้นพันธุ์แต่ละต้นตัวสิออกไปต้องผ่านการคัดกรองและก็ ผ่านการดูแลรักษา หลายแบบหลายวิธีที่สวนไผ่อยู่สบายคัดเอาแต่ต้นพันธุ์งามๆอีหลีแท้ๆแน่นอน ออกไปให้ เอฟ ซี เฮา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือวิธีปลูกวิธีนั้นก็ให้ เอฟ ซี เฮาได้ศึกษา ข้อมูลเกี่ยวกับคลิปที่สวนไผ่อยู่สบายได้แนะนำลงไป หลายๆคลิปที่ผ่านมา นี่คือแปลงที่ เฮาจงต้นพันธุ์แปลงนี้อยู่ข้างบน หลายๆท่านอาจ ที่เคยมาเห็นเคยมาเบิ่งแล้ว แล้วก็ยาวลงไปครับสังเกตท่อน้ำ พู้นละยาวลงไปข้างล่างแล้วก็มีอีกหลายแปลง แปลงหนึ่งสองสามสี่ ห้าประมาณห้าแปลงครับ เอฟ ซี ที่ปีนี้จงไว้คือเก่านั่นล่ะประมาณห้าแปลงคือเก่า ทุกแปลงก็คือเป็น ไผ่พันธุ์สะดิ้ง ทุกแปลงที่สวนไผ่อยู่สบายได้จงไว้ก็คือเป็นเป็นสายพันธุ์ไผ่สะดิ้ง จงไว้ให้ เอฟ ซี แท้แน่นอน ของแท้แล้วก็แน่นอนอีหลีครับบ่ บ่ได้ไปเอาพันธุ์มามั่วซั่วเด้อ อันนี้คือขุดออกจากสวนไผ่อยู่สบายเลย เอฟ ซี เฮามั่นใจได้ว่าเป็นต้นพันธุ์ที่ ที่ได้เป็นที่ได้ต้นพันธุ์ไปของแท้แน่นอน แล้วก็ เอฟ ซี ที่ถามเขามาว่า ปลูกนานไหมครับถึงจะเก็บผลผลิตได้ เพิ่นว่า เบิ่งดูโอ้ยก่อนี่แหม ต้นพันธุ์ ก่อนี่งามคัก สะอ่อน กาบกำลังขูกาบกำลังขูก็แสดงว่าต้นพันธุ์กำลังแข็งแรง กำลังจะแข็งแรงแล้วก็ สังเกตว่า ในบริเวณในบริเวณก่อขนาดก่อหลายๆขนาด ต้นพันธุ์หลายๆ ก่อก็ยังเบิ่ง สะอาดสะอ้านครับ เอฟ ซี ครับนี่คือไผ่สะดิ้งนั่นแหละที่เฮาที่คุณยาย ได้ดูแล ได้ดูแลรักษาไว้ให้กับ เอฟ ซี เฮา ก็คือที่ เอฟ ซี ถามมาว่า ไผ่สะดิ้งเฮาปลูกโดนปานใดจังสิเก็บผลผลิตได้ ตามคลิปที่สวนไผ่อยู่สบายได้ ทำแล้วก็อัปเดตให้กับ เอฟ ซี เราได้รับชมนั้นก็คือ ย่างโดนเลย ย่างโดนเลยสามเดือนครับ เอฟ ซี ครับ ย่างโดนสามเดือน อย่างช้าสามเดือนอย่างเร็ว ไวสุดก็คือ สาเหตุที่ที่ว่าเป็นหยังจังว่าโดน สุดเป็นหยังจังว่าไวสุด เร็วสุดก็คือแปลงที่ มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็คนดูแลพร้อม ดูแลได้อย่างสม่ำเสมอนั่นก็คือบ่เกินสองเดือนครับ เอฟ ซี สองเดือนนี่มีนอมีลำแล้วเรียบร้อย พร้อมที่จะเก็บขายเลย พอออกนอหนึ่งลำนี่ก็พร้อมที่สิเก็บขายเลยคือจังทุกๆคลิปที่สวนไผ่อยู่สบายแล้วก็บางคลิปที่เฮ็ดคลิปแล้วก็แนะนำ ให้กับ เอฟ ซี เฮา ได้รับชมนั่นแหละครับ บางแปลงก็ไปบ่ทั่วถึงบางแปลงก็คือ อยากติดตามอยากอยากนำไป อยากนำ เอฟ ซี เฮาไปทุกคนเลยที่ อ่าเอาต้นพันธุ์จากสวนไผ่อยู่สบายไป แต่ว่าจำบ่ได้ จำได้ถึงจำได้แต่ว่าก็ตามหาบ่เห็นครับ เอฟ ซี เป็นหยังจังว่าซั่น แชทอยู่เลิกแฮง นำหาพยายามนำหาอาจารย์ท่านหนึ่งที่ เราสั่งต้นพันธุ์ไปที่ว่าอยู่ผาขาวนี่ อาจารย์ถ้าเห็นแล้วทัก แชทขึ้นมาหาผมในเด้อผมสิ ขอเวลาแล้วก็หาเวลาเข้าไปเยี่ยมชมสวนไผ่ที่ อ่าที่อาจารย์ อาจารย์ กลับมาบ้านหรือว่ากลับมาสวน หรือว่า ให้ยายอ้วนทัก เฟซบุ๊กผมมาเนี่ยผมสิได้ เข้าไปติดตามอัปเดต ไผ่ ที่สวนอาจารย์อยู่ผาขาวนะครับ ที่ว่าอยู่ผาขาวบ้านนี้ยังก็เฮ็ดยาย บ้านยังก็เฮ็ด ที่อยู่ผาขาวเห็นไหม จำบ่ได้ครับอาจารย์ครับถ้าอันถ้าถ้าฮู้ตัวว่า เอฟ ซี อาจารย์ที่สั่งต้นพันธุ์ไปอยู่ทางผาขาวนะทักแชทมาหาผมเนี่ยเด้อ เพราะผมนำหาอาจารย์อันนำหาแชทบ่เห็น ผมว่าผมจะทักขอเวลาหรือว่า เอาเมื่อที่อาจารย์กลับมาสวนแล้วผมจะได้กลับ เข้าไปอัปเดตต้นพันธุ์ ที่อาจารย์สั่งไว้ปลูกว่า มันมีหนอไปหรือว่ามีหยังไปเพราะว่า คันสิไปเลยน่ะย่านเล่าล็อกประตู ย่านเพิ่นล็อกประตูแล้วย่านเข้าบ่ได้ครับ เอฟ ซี เพราะว่า หน้า หน้าแปลงเพิ่นน่ะเพิ่นสิล็อกกุญแจไว้เลย ก็เลยต้องขออนุญาตผ่านทางนี่แหละเพราะว่าจำบ่ได้ก็แล้วก็ค้นหาบ่เห็นพร้อม ต้นพันธุ์ที่เราสั่งไป ว่าอยากฮู้อยากเข้าไปเบิ่งอยากเข้าไปแนะนำมันผิดพลาดหม้องใดบ่หรือว่ามัน ออกหน่อแล้วจั่งใดจั่งใดประมาณนี้ครับอยากเข้าไปเห็น อยากเข้าไปเบิ่งแล้วก็อัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาหลายๆคนได้เบิ่งนำ มีแต่งามๆเด้อครับอาจารย์ ครับ เอฟ ซี ครับทุกคนเลย ให้พาพามาอัปเดตต้นพันธุ์ พามาอัปเดตต้นพันธุ์สำหรับ อี พี นี้ บ่มีหยังเลย ก็คือแจ้งข่าวกับ เอฟ ซี นั่นแหละพา เอฟ ซี มารับชมว่าต้นพันธุ์เฮาสมบูรณ์บ่ เบิ่งแต่ละตาแต่ละต้น นี่คือต้นต้นพันธุ์เนี่ยนี่ มันมันเหลืออ่อนอยู่น้อยหนึ่งครับกำกึ่งกำกึ่งนี่ กำกึ่งอยู่ แต่แต่ว่าเฮาเอาให้มั่นใจที่สุด จังสิควร นี่ให้มั่นใจที่สุดเลย เบิ่งต่อเพิ่น ต่อคู่ นี่ตาเพิ่น ตาบักใหญ่เลย เอาให้มั่นใจที่สุดครับเฮาจังสิควร บ่แม่นว่า บางคน เอ่อเพิ่นก็ ติดตามรับชมทางคลิปแล้ว ทักเข้ามาปุ๊บสั่งเลย สิบต้นยี่สิบต้นซั่นมันบ่มีครับ เอฟ ซี ครับต้นไผ่ ต้นพันธุ์ไผ่เฮาน่ะกำลัง กำลังไว้อยู่แบบนี้แหละนี่คือต้นพันธุ์นะครับ เอฟ ซี แปลงต้นพันธุ์เลยเฮากำลังจงแล้วก็ไว้ เอ่อเอาอายุที่พอดีแล้วก็ คือให้เพิ่นแข็งแรงแก่เว้าง่ายๆว่าให้ต้นพันธุ์เพิ่นแก่กว่านี้จักหน่อยก่อน คนได้แท้แน่นอนก็คือได้ออกจากแปลงเฮานี่แหละ แปลงนี้ที่เก็บหน่อไม้ช่วง แปลงนี้ที่เก็บหน่อไม้ช่วงเอียงกว่าช่วง ช่วงนอกฤดูน่ะปีที่แล้วที่ผ่านมาน่ะ ช่วงต้นปีว่าง่ายๆ ต้นปีที่ผ่านมาเฮาก็เก็บอยู่แปลงนี้ แล้วช่วงนี้เฮาเบรกหน่อ เบรกหน่อแบบใด เอฟ ซี ก็ยังบ่เข้าใจว่าเฮาเบรกหน่อ นี่คือขั้นตอนที่เบรกหน่อสาเหตุที่เบรกหน่อได้เพราะว่าหยังเฮ็ดแบบใด สิอธิบาย เอฟ ซี ฟังว่า ถ้าจงต้นพันธุ์มื้อใดปุ๊บ มื้อนั้น หน่อเพิ่นก็สิหยุดออกแบบนี้เลยครับนี่ หยุดออกแต่ถ้าเรา ถ้าถ้าต้นพันธุ์ต้นนี่ถ้าเฮาถ้าเฮาหักเป็นหน่อ หักหน่อไปแปรรูปหักหน่อไปแปรรูปถ้าหักอยู่แบบนี้ตลอด หน่อเพิ่นก็สิออกอยู่ตลอด บัดทีนี้ เฮาได้จงเพราะว่า เอฟ ซี ได้จองมาปุ๊บเฮาก็เลยได้จงต้นพันธุ์ไว้ พอจงต้นพันธุ์สาเหตุที่เพิ่นบ่ออกหน่อ ก็เพราะว่า เพิ่นเอาอาหารมาเลี้ยงแม่พันธุ์ต้นนี้แหละ มาเลี้ยงเลี้ยงใบ เลี้ยงใบเลี้ยงตาเลี้ยงแหนงอิหยังต่างๆนี่ เลี้ยงลำเว้าง่ายๆนี่เพิ่นเลี้ยงลำให้ลำแก่ให้ลำมีความแข็งแรง จนกว่าลำนี้สิแก่ครับ เอฟ ซี เนี่ยจนกว่าลำนี้สิแก่เพิ่นจั่งสิออกหน่ออีก แต่ถ้าเฮาบ่จงลำนี่ถ้าเฮาหักอยู่ตลอดถ้าเฮาหักต่อไปเรื่อยๆ ก็ออกอยู่เบิดปีครับ เอฟ ซี ครับ ออกอยู่เบิดปีเลย ถ้าสมมติว่าเฮาบ่จงต้นพันธุ์ มันมีอยู่สองอย่างที่ เอฟ ซี เฮาถาม เฮาสิ ถ้าเฮาปลูกเนี่ยปลูกใหม่ จักปีเฮาจั่งสิจงต้นพันธุ์ได้ หรือว่าเฮาปลูกแล้วเฮาสามารถ จงต้นพันธุ์ได้บ่ อันนี้สิขอตอบ เอฟ ซี ว่ามันขึ้นอยู่กับ มันคือขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เอง ว่า อันดับแรกที่เฮาเอาไปปลูกเนี่ยเฮาอยากปลูกขายหน่อ หรือว่าเฮาอยากปลูกขายต้นพันธุ์ หรือว่าเฮาอยากปลูกจงต้นพันธุ์ไว้ถ้าขยาย อันนี้มันสิมีอยู่สองกรณีนะครับ เอฟ ซี ครับ กรณีแรกก็คือปลูกเอาหน่อขาย คือเฮาบ่ได้ห่วงลำเลย จงขึ้นมาหน่อแรกปุ๊บเดือนแรกเอาสมมุติว่า ปลูกไปแล้วสองเดือนเดือนที่สามขึ้นขึ้นลำมาหน่อหนึ่ง หนึ่งหน่อปุ๊บ ถ้าเราต้องการขายหน่อเราก็หักไปเรื่อยๆ หักไปเรื่อยๆหักไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเดือนพอเข้าเดือน เดี๋ยวโอ้คันตาเอียงเข้าตาเนาะบัดนี้ ครับพ่อพ่อเฮาจง ได้หนึ่งลำเสร็จแล้วเฮาก็หักไปเรื่อยๆ หักไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเดือน พอครบเดือนปุ๊บ มีหน่อเกิดขึ้นมาอีกเลือกหน่อที่พอเหมาะแล้วก็สมควร อ่าที่เราชอบเฮาก็จงอีกลำหนึ่ง พอจงได้สองลำนี่ก็คือสองเดือน สองเดือนปุ๊บแล้วเฮาก็หักไปเรื่อยๆนี่คือวิธีการเก็บหน่อขายหักหน่อหรือปลูกขายหน่อ พอเดือนที่สามก็ไว้เก็บไว้อีกสามลำ พอเดือนที่สี่ก็ไว้อีกสี่ลำพอเดือนที่ห้าก็ไว้อีกห้าลำ นี่คือเป็นวิธีการเก็บหักหน่อขาย แต่ว่าถ้าเราอยากปลูกเลี้ยงลำ ปล่อยเลย ปลูกเอาลำหนึ่ง เอาลำไว้ใช้งาน สอง เอาต้นพันธุ์ไว้ขยาย ปล่อยเลย ปลูกปล่อยเลย สองปีสามปี พร้อมพอกวนก็จั่งมากวนออกครับ เอฟ ซี มันมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ ไผ่ที่ปลูกอายุหนึ่งปีสองปีสามปี มันสิขุดต้นพันธุ์ยาก เป็นหยังจั่งว่าขุดต้นพันธุ์ยาก ต้นพันธุ์เขาจะอยู่ลึกมาก ต้นพันธุ์เพิ่นสิอยู่ลึก แล้วเราสิกล กลยาก เพราะว่าสวนไผ่อยู่สบายนี่ ต้นพันธุ์เพิ่นสิอยู่นี่ อยู่บ่ลึก นี่จะให้เบิ่ง นี่คือต้นพันธุ์ นี่เห็นบ่ นี่คือต่อต้นพันธุ์ เห็นชัดเนาะ นี่ต่อต้นพันธุ์ นี่ต้นแม่พันธุ์ที่สิออกตาแหนง นี่เฮาบ่หาแต่จงต้นใหญ่ แต่ว่าต่อข้างล่างน่ะใหญ่แท้แน่นอน เฮาสิกลไป กลไปแล้วบัดนี้เพิ่นอยู่อยู่อยู่สูง เพราะว่าไผ่แปลงนี้ ปลูกมาแล้วยี่สิบปี ยี่สิบกว่า ครับ เอฟ ซี มันก็เลยอยู่สูง เพราะว่าข้างล่างนี่มันสิเป็นรากข่า เป็นหัวข่า เป็นหัวขิงที่ว่าแตกออกมานี่เขาเอิ้นหัวข่าหัวขิง แตกออกมาเป็นหน่อไม้นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเอิ้นคล้ายๆ เอิ้นให้ เอฟ ซี เฮาได้เข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็นตาแยกออกเป็นข่า เป็นหัวข่า เป็นหัวขิงแยกออกมา ซ้อนออกไป ซ้อนออกไป ทุกๆต้น ทุกลำต้นอยู่ในนี่ เชื่อมต่อกันหมดเลย ทุกต้นอยู่ในนี่เชื่อมต่อกันเบิดครับ เอฟ ซี แล้วบัดทีนี้เฮาเลือกคนเอาเฉพาะหน่อที่อยู่สูง ก็เลย ก็เลยต้องกล ก็เลยกลง่าย แล้วไผ่ที่เฮาปลูกหนึ่งสองสามปีแรกนี่ คือรากข่าเพิ่นทั้งใต้น่ะ ต่อขาหรือหัวข่าหัวขิง เพิ่นยังบ่ทันหลาย เฮาก็แยกบ่ได้ แยก เฮาแยกยาก บัดทีนี้หน่อเพิ่นน่ะมันสิเกิดอยู่ลึกๆพู้น พอเกิดออกมาปุ๊บเฮาก็เลยแยกยาก บัดทีนี้พอเฮากลขยายแล้วหน่อเฮาก็สิน้อยครับ เอฟ ซี หน่อน้อย เพราะว่าเฮาฟ้าวกลเพิ่น กลกลเพิ่นโพด อันนี้คือแปลงนี้ของเฮาน่ะ หัวข่าเพิ่นโอ้กระจายกว้าง หัวข่าเพิ่น คิดว่า ก่อขนาด กว้างความกว้างว่าหนึ่งว่าหนึ่งเนี่ยครับ เอฟ ซี เนี่ย คือพร้อมทั้งทั้งใต้นี่มีแต่ตาหน่อทั้งนั้นเลย แม่นเฮาขุดอยู่แก่ใดมันก็ยังมีหน่อเกิดขึ้นมาให้เฮาอยู่ตลอด เพราะว่าทุกต้นมันเชื่อมต่อกันเบิดเลย ทุกต้นเชื่อมต่อกันเบิด แม่นเฮาสิเอาออก เฮาสิเหลือไว้ต้นเดียวก็ยังมีหน่อขึ้นอยู่คือเก่าครับ เพราะว่าข้างล่างเฮาสร้างรากฐานไว้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันขึ้นอยู่กับ การจัดการและก็การบริหารของเฮา ถ้าเฮาหักบ่ถูกวิธี เฮาจงบ่ถูกวิธี ก็เฮ็ดหน่อไม้ออกแบบบ่มีระเบียบ ถ้าเฮาจงถูกแบบถูกวิธี มันสิเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาเนี่ยหลาย แล้วก็เวลากลต้นพันธุ์เฮาก็สิกลง่ายพร้อม ก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปครับ กับสวนไผ่อยู่สบายครับ เอฟ ซี บ่ยากในการเทคนิคในการสร้างอาชีพเกี่ยวกับหน่อไม้สะดิ้ง สวนไผ่อยู่สบาย มีเทคนิคแนวใดสวนไผ่อยู่สบายก็พยายามเอามา อ่าทำคลิปแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้รับรู้นำได้เห็นนำว่าเราควรจะปฏิบัติไปแนวทางไหนเราควรสิเฮ็ดไปแบบใด เพราะว่าแต่ละปี ปัญหาจะเกิดแต่ละปี เราต้องเราต้องมีวิธีแก้ไขแล้ว ก็ต้องมีวิธีปฏิบัติแล้วมีวิธีจัดการในแต่ละปี เว้าไปบ่มีทางจบครับ เอฟ ซี ครับสำหรับ การ ดูแลต้นไม้ของเฮาหรือว่าต้นไผ่สะดิ้งเฮาเบิ่งบรรยากาศ ที่สำคัญที่ที่ดี ก็คือบรรยากาศร่ม เนี่ยครับเบิ่งออกไปทางนอกอุ่นแดดแจ้งจังปังเห็นบ่ เขาอยู่ในสวนเฮานี่บรรยากาศสดชื่นสบายเลย เย็นสบายคุณยายใส่เก้าอี้นั่งสับเลยพุ่น เห็นบ่ ลมแห้งแห้งครับ เอฟ ซี มื้อคืน คืนนี่ลมแห้ง น่ะ ยาย นั่งทำความสะอาด เดี๋ยวซูมให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งก่อน คุณยายนั่งทำความสะอาด ทำความสะอาด เงาไผ่สะดิ้งเฮา ทำความสะอาดเพราะว่าเฮาเริ่มใกล้ เริ่มใกล้สิกลต้นพันธุ์แล้ว คุณยายก็เลยออกมาทำความสะอาดไว้ ครับออกมาทำความสะอาดเพื่อที่ จะได้ดูว่าต้นไผ่ แต่ละกอมันพร้อมที่จะขุดหรือยัง คันพร้อมแล้ว โอละนอเลยครับบัดนี้ แค้นยาวยาวมากก็จัดการนั่นแหละบัดนี้เสียม ส่วนเสียมนั่นเอาไปเฮ็ดมาอยู่ครับ เอฟ ซี เสียมที่โกนต้นพันธุ์ เอ่อสวนไผ่อยู่สบายได้ไปเอาเหล็กแหนบมา เหล็กแหนบแล้วก็แป๊บเอ่อท่อแป๊บแป๊บน้ำเดี๋ยวถ้าเฮ็ดแล้วแล้ว เดี๋ยวสิเอามาให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งว่า มันสิเป็นลักษณะแบบใด สำหรับ เสียมที่ เอาไว้ขุดต้นพันธุ์ กับเสียมที่เอาไว้ สับแต่งก่อมันเป็นแบบใดสิคนละอย่างเลยเด้ เอฟ ซี นี่คือคุณยายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสียมซะก่อน เสียมที่เฮาเอาไว้แต่ง อันนี้เสียมตัดแต่งก่อสิเป็นแบบนี้ คุณยายขอเบิ่งแหน่ นี่คือเสียมตัดแต่งก่อยกยกให้แหน่ ยกไว้ข้อยสิเซ็ตออก เสียมที่ตัดแต่งก่อครับ เอฟ ซี สองนิ้ว สองนิ้วมือนี่น้อยๆแอดแลดแปะๆซ้ำนี่แหละครับบ่ตรงเด้แปะๆแอดแลดซ้ำนี่แหละ <laughs> สองนิ้ว ใส่เหล็กเชื่อมเอาแบบนี้เหล็กแบบนี้เอามาแต่ใส่เฮ็ดจังใดบัดนี้ เอฟ ซี นี่คือผานรถไถครับ เอฟ ซี ผานรถไถเอาเอามาพาแล้วก็เอามาพาเพราะว่าผาน รอบรอบริมเพิ่นน่ะเพิ่นมีความคมอยู่แล้วก็มาเจียตัดแต่งนิดหน่อยแล้วก็มาเชื่อมนี่คือเสียมตัดแต่ง เป็นหยังยังใส่น้อยๆแบบนี้ เทคนิคการเฮ็ดเสียมเสียมที่น้อยๆแบบนี้เอาไว้สับแหนงเพราะว่าถ้าใหญ่กว่านี้น่ะเวลาเราสับมันสิถูกหน่อเวลาหน่อออกหลายๆ หน่อเพิ่นสิออกมาแบบ เป็นพืชเลยเด้อ มันสิใช้เสียมใหญ่บ่ได้ มันสิ เวลาเราสับหน่อยาวก็สิไปถูกหน่อสั้นอิหยังประมาณนี้ครับ เอฟ ซี เฮาเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเฮ็ด เฮ็ดเสียมให้มีอ่าขนาดพอดีกับ ขนาดของหน่อไม้ เมื่อเสียมมีความขนาดพอดีกับหน่อไม้แล้วเวลาเราสับนี่ ถ้าเราอยากสับ มันก็สิบ่ถูกหน่อข้างเคียง สับกึบเข้ากลางเราก็ได้แล้ว แต่ถ้าใหญ่ๆแบบเอิดเลือดสามนิ้วสี่นิ้วแบบนี้ เสียบลงไปบ่มีหม้องเสียบครับสับบ่ได้เลยเพราะว่าหน่อดก หน่อไม้สะดิ้งออกดกมากมันก็เลยใช้เสียมที่ใหญ่ไม่ได้ ส่วนเสียมที่ ส่วนเสียมเสียมที่เอาไว้ขุดต้นพันธุ์ตั้งหากครับบัดนี้ เดี๋ยวแล้วๆมื้ออื่นมื้อฮื้อ หรือว่า อี พี หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวเสียมาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งเพื่อเพื่อ เอฟ ซี ได้เตรียมตัว อ่าคนที่ ปลูกแล้วปีนี้ ปีหน้าปีใน อ่า เอฟ ซี อาจสิ ได้ใช้เสียม ได้ใช้เสียม อ่าขุดต้นพันธุ์หรือว่าขุดแยกขยายแบ่งต้นพันธุ์อิหยังก็ว่าไป มันเป็นเสียมคนละขนาดแล้วก็คนละประเภทเอาไว้ตะขุดแล้วก็เอาไว้ใช้งานคนละอย่าง เอาคลิปนี้ อี พี นี้ครับ เอฟ ซี มาอัปเดต ต้นพันธุ์สวนไผ่สะดิ้ง อยู่สวนไผ่อยู่สบายของเฮา ให้ เอฟ ซี เฮาได้รับชม ก็คือคุณยายแล้วก็ลูกชายหลาคือเก่ามาเฮ็ดงานซอย ช่วงนี้กลับมา เล่นบ้านก็เลยได้ซอยกันซอยเหลืองานกันแบบนี้ อยู่ถ้าถ้าอยู่สามคนพ่อแม่ลูกก็สิเฮ็ด งานอยู่สามคนพ่อแม่ลูกแบบนี้ครับ แต่ถ้าอีกคนหนึ่ง ไป แล้วเฮาก็ อยู่กันสองคนตายายคือเก่า ครับ เอฟ ซี ครับสวนไผ่อยู่สบายสวัสดีครับผม